เวลาฝนตกนะคะ เสียงของหลังคาเมทัลชีทจะดังกว่าหลังคากระเบื้องลอนคู่นะคะ กระเบื้องหลังคาลอนคู่นะคะ มันจะมีรอยต่อระหว่างแผ่นหลังคาเยอะ มีโอกาสรั่วซึมมากกว่าเมทัลชีทค่ะ ด้วยความที่หลังคากระเบื้องลอนคู่นะคะ มีน้ำหนักที่มาก จึงสามารถต้านทานการพัดปลิวของแรงลมได้ดีกว่าเมทัลชีทค่ะ หลังคากระเบื้องลอนคู่กับเมทัลชีทเลือกแบบไหนดี กระเบื้องลอนคู่หรือกระเบื้องไฟเบอร์ซีเมนต์เป็นวัสดุมุงหลังคาที่ผลิตจากปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ผสมกับเส้นใยสังเคราะห์ค่ะ ข้อดีก็คือแข็งแรงทนทานและสวยงาม ข้อเสียก็คือรอยต่อเยอะมีโอกาสรั่วซึมได้ง่าย ส่วนเมทัลชีทก็คือวัสดุที่ทำจากแผ่นเหล็กบางเคลือบด้วยสารป้องกันสนิมนำมาขึ้นรูปลอน ข้อดีก็คือน้ำหนักเบาติดตั้งง่าย รอยต่อน้อย ส่วนข้อเสียก็มีค่ะ ร้อนแล้วก็มีเสียงดังเวลาฝนตก จะเลือกแบบไหนดีไปดูข้อมูลของทั้งสองชนิดนี้กันค่ะ ข้อแรกก็คือรูปทรงของหลังคา กระเบื้องลอนคู่นะคะ นิยมนำมาใช้มุงหลังคาบ้านพักอาศัยโรงจอดรถและส่วนต่อเติม ทรงที่นิยมกันก็เช่น ทรงปัญญา ทรงจั่ว ทรงมะนิลา ใช้มุงหลังคาที่ความลาดเอียงได้ต่ำสุดประมาณ 15 องศา ซึ่งจะไม่เหมาะเลยนะคะสำหรับบ้านที่ต้องการความลาดเอียงที่ต่ำกว่า 15 องศา เพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องน้ำไหลย้อนเข้าบ้านได้ ส่วนหลังคาเมทัลชีทนะคะ นิยมนำมาทำหลังคาบ้านพักอาศัย โกดังสินค้า โรงงาน โรงจอดรถ ส่วนต่อเติมแล้วก็กันสาดค่ะ ใช้มุงหลังคาความลาดเอียงได้ต่ำสุด 2-5 องศาเลย นิยมนำมามุงหลังคาบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ ที่มีความลาดเอียงของหลังคาต่ำๆได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการรั่วซึมของน้ำไหลย้อนเข้าตัวบ้านค่ะ ข้อ 2 น้ำหนักของหลังคา หลังคากระเบื้องลอนคู่นะคะ มีน้ำหนัก 15 กิโลกรัมต่อตารางเมตรโดยประมาณ เมื่อเทียบกับเมทัลชีทนะคะ ที่มีน้ำหนักเพียง 5 กิโลกรัมต่อตารางเมตรเท่านั้น ด้วยความที่หลังคากระเบื้องลอนคู่นะคะ มีน้ำหนักที่มาก จึงสามารถต้านทานการพัดปลิวของแรงลมได้ดีกว่าเมทัลชีทค่ะ ข้อ 3 ราคา ถ้าคิดเฉพาะแผ่นวัสดุมุงหลังคาต่อตารางเมตรที่เท่ากันนะคะ กระเบื้องลอนคู่จะมีราคาถูกกว่าเมทัลชีท แต่เมทัลชีทนะคะมีน้ำหนักที่เบากว่า การติดตั้งทำได้เร็วกว่าและง่ายกว่าหลังคากระเบื้องลอนคู่ ดังนั้นนะคะ ถ้าคิดรวมโครงสร้างหลังคาแล้ว และก็ค่าแรงการติดตั้ง ถือว่าราคาไม่ได้แตกต่างกันมากค่ะ ข้อ 4 เสียงเวลาฝนตก เวลาฝนตกนะคะ เสียงของหลังคาเมทัลชีทจะดังกว่าหลังคากระเบื้องลอนคู่นะคะ แต่ก็สามารถแก้ไขได้ด้วยการติดตั้งฉนวนกันความร้อนหรือติดตั้งฝ้าฉาบเรียบนะคะ ซึ่งก็จะช่วยลดเรื่องเสียงดังได้ค่ะ ข้อ 5 ความร้อน เมทัลชีททำจากแผ่นเหล็กนะคะ จะร้อนกว่าหลังคากระเบื้องลอนคู่ ในปัจจุบันเจ้าของบ้านที่เลือกใช้เมทัลชีทนะคะ จึงนิยมเลือกใช้เมทัลชีทที่บุฉนวนกันความร้อน PU มาจากโรงงานเลย ก็จะช่วยลดเรื่องความร้อนได้ค่ะ ข้อ 6 การติดตั้ง กระเบื้องหลังคาลอนคู่นะคะ มันจะมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆในการติดตั้งเยอะ เช่น ต้องทำการตัดมุมกระเบื้องก่อนนำไปติดตั้งนะคะ ใช้เวลาในการติดตั้งนานเพราะปูทีละแผ่นซ้อนกัน ในส่วนของเมทัลชีทค่ะ การติดตั้งจะง่ายและก็รวดเร็วกว่า เพราะว่าสามารถมุงได้ตามความยาวของหลังคาได้ค่ะ ข้อ 7 การรั่วซึม กระเบื้องหลังคาลอนคู่นะคะ มันจะมีรอยต่อระหว่างแผ่นหลังคาเยอะ มีโอกาสรั่วซึมมากกว่าเมทัลชีทค่ะ ข้อ 8 อายุการใช้งาน กระเบื้องหลังคาลอนคู่มีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะคะ 20-30 ปีเลย ส่วนเมทัลชีทนะคะจะมีอายุการใช้งานประมาณ 10-15 ปีนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมการใช้งานด้วยค่ะ จบแล้วค่ะทุกคนหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบฝนฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ